โอเค เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับผมต่อเลย37กับ53นะครับผมใส่ส่วนห้าไปเลย แล้วก็ ใส่นะครับผม สามสี่สี่สาม นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ต่อมาที่ tan นะครับผม ศูนย์ส่วนหนึ่งได้ศูนย์นะครับ ศูนย์หารหนึ่ง infinity นะ หรือว่า not define นะครับผม ต่อมา tan 30หนึ่งส่วนสองหารสามส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสองส่วนส่วนส่วนรูทสามประมาณนั้นนะครับผมสองตัดสองได้หนึ่งส่วนรูทสาม รูทสองส่วนสองหารรูทสองส่วนสองได้หนึ่งครับ ทำไมถึงได้หนึ่งล่ะเหรอ ก็เพราะว่าถ้าตัวเดิมหารตัวเดิมก็คือ x ส่วน x มันจะได้หนึ่งนะครับผม โอเค ต่อมารูทสามส่วนสอง หารด้วยหนึ่งส่วนสองก็คือกลับเศษเป็นส่วนก็เป็นรูทสามส่วนสองหารสอง คูณด้วยสองส่วนหนึ่ง ตัดสองตัดสองเหลือรูทสาม ส่วนสามสิบเจ็ดกับห้าสิบสาม จำครับ จำง่ายๆเลย สามสี่สี่สามเหมือนเดิมแค่เป็นแบบนี้ สาม สี่ สี่ สาม แค่นี้เลย โอเคปะไปไปอย่างรวดเร็วเหลืออะไรบ้างโอเคเหลือนิดเดียว let's go สามเหลี่ยม ABC เป็นมี มีมุม B เป็นมุมฉากนะครับผม สามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉากนะ ถ้า AB เท่ากับแปด AC เท่ากับสิบหาคอต A นะครับ คอตคืออะไร คอตคือ ส่วนกลับของแทนนะครับ คอตคือส่วนกลับของแทนนะฮะ แล้ว ทีนี้ส่วนกลับของแทนคือยังไงก็คือหนึ่งส่วนแทนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะนอกเนื้อหานิดนึง ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค ขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะ กลับมาแล้วโอเค ข้อนี้นะครับผมง่ายมาก ง่ายจริงๆนะถ้าอะอะ เราเอาคอร์ด A นี่นะครับผม ก็คือ ส่วน กลับ ของ แทนนะครับ โอ้ลายมือ ลายมือแย่มากโอเคก็คือประมาณว่า หนึ่งส่วนแทนนั่นแหละนะครับ อืม สามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉากวาดเลยวาดเลยไม่ต้องรอนะครับ เจออย่างนี้เราวาดเราวาดสามเหลี่ยมเป็นลำดับแรกเลยนะครับ นี่เลย มีมุม B เป็นมุมฉาก A B C เลยโอเคปะ ถ้า AB เท่ากับแปดโอเค ถ้า AB เท่ากับแปด ถ้า AC เท่ากับสิบ จงหา คอต A แปดสิบนี่คุณคุณไหมแปดสิบนี่คุณคุณไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ นี่เลย หก แปดสิบด้านนี้เป็นหกถูกปะเออ เพราะฉะนั้นด้านนี้นะคะผมจะเป็นหกนะ มันจะเป็นชุดตัวเลขซ้ำๆกันแบบนี้นะครับผมอืม คือเราจะมั่นใจได้ก็ต่อเมื่อมีสองด้านนะครับที่เท่ากันนะ คือถ้ามีแบบชุดตัวเลขที่เท่ากัน ที่แบบเท่ากับที่เราจำมาก็คือ นั่นแหละก็คือมั่นใจได้เลยว่าเป็นชุดตัวเลขนี้นะครับผม ต่อมา ก็คือคือเราไม่ต้องไปเสียเวลาทำพีทาโกรัสนะครับผม ประมาณนั้นเลย ต่อมา คอต A เท่ากับหนึ่งส่วน tan ใช่ไหม แทนเท่ากับ อะ แทน เท่ากับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็คือข้าม ส่วนชิดนั่นเองนะครับผม เป็นคอตคอตเท่ากับอะไรส่วนกลับของแทนนะครับผมก็คือ หนึ่งส่วน ข้าม ส่วน ชิด แทน A ด้วยนะครับผม เขาให้ยึดมุมนี้เป็นมุมหลักนะยึดมุมนี้เป็นมุมหลักอะ กึ๊บอย่างนี้นะครับผม เราตีชิดขึ้นมาข้างบนปึ๊บ จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือคอร์ด A โอ้ยเขียนคอร์ดเป็นแคทละเออ คอร์ด A <laughs> เท่ากับชิด ส่วนข้ามนั่นเอง ต่อมา ชิดส่วนข้ามแล้วเราลองมาดู มุม A นะครับผมซึ่งเป็นมุมเซตาของเรานะ ด้านชิดคือด้านไหน ด้านประชิดมุมเซตาก็คือด้านแปด คอต เขียนไปแค่นี้แล้ว คอต A เท่ากับ ชิดก็คือแปดถูกไหม ข้าม ข้ามก็คือด้านนี้ ด้านนี้ ก็คือข้ามมุมเซตาก็เป็น ส่วนหกนะครับผม แปดส่วนหกได้เท่ากับ ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สี่ส่วนสามแปลงเป็นทศนิยมแปลงได้เลยนะครับผม หนึ่งจุด ศูนย์สามศูนย์สามซ้ำนะครับประมาณนี้ ถ้า จำไม่ผิดนะฮะ โอเค ต่อไป ถ้า sin A เท่ากับห้าส่วนสิบสามจงหา cos A นะฮะ ง่ายมากเลย sin เท่ากับอะไรก่อน sin เท่ากับข้ามส่วนฉากถูกไหม เราวาดสามเหลี่ยมเลยอย่างนี้ อืม อย่าลืมด้วยนะ วิธีทำ <laughs> ข้อที่แล้วผมก็ลืมวะเนี่ยใช่เลยนะฮะ อย่าลืมเขียนด้วยนะ จริงๆไม่จำเป็นมากอะแต่ทำติดเป็นนิสัยก็ดีนะผมว่า ไซเอนะครับผมเรา ให้ เรากำหนดเลย นะด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B ด้านนี้เป็น C โจทย์ไม่ได้บอกว่ากำหนดมุมไหนเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเรากำหนดได้เลยนะฮะ โอเคต่อมา ไซ A เท่ากับห้าส่วนสิบสามโอเคเรายึดด้านนี้เป็นหลักนะ ไซ A เท่ากับข้ามฉากนะครับผม ด้านตรงข้ามมุมเซตาก็คือด้านนี้นะครับผมข้าม เท่ากับห้านะครับผม ส่วนสิบสามก็คือด้านฉากถูกไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้นะครับผม ก็คือเท่ากับสิบสามนะครับ จากการจำได้นะครับผมชุดตัวเลขนะฮะถ้าพวกคุณได้เรียนมาก็จะเท่ากับห้าสิบสองสิบสามนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหาพีทาโกรัสให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ นี่เลย ถ้าหาพีทาโกรัสไม่ถูกก็แย่แล้วนะครับผม b กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ c กำลังสองนะครับผม a กำลังสองเราเท่ากับ ห้านะครับผม เอ๊ะ ไม่ใช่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  เราต้องเป็น ผมผิดอีกแล้วนะฮะ สะเพร่าสะเพร่าเราจะต้องเป็น b กำลังสองลบ a กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนะครับอันนี้ c กำลังสองเราเท่ากับสิบสามกำลังสองนะครับผม a กำลังสองเราเท่ากับห้ากำลังสองนะครับ b กำลังสองนะครับลบ ใช่ปะ ถูกแล้วถูกแล้วบวกถูกแล้ว เดี๋ยวดิ เออบวกถูกแล้วบวกถูกแล้ว <laughs> โทษทีมึนๆโอเค b กำลังสองบวกยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งหกเก้านะครับผมจากการจำได้นะ จำเลขยกกำลังได้ยิ่งดีเลยนะครับ ย้ายไปนะครับผมเท่ากับหนึ่งหกเก้าลบยี่สิบห้า นะครับผม ติดรูทเข้าไป b กำลังสองนะครับ หนึ่งหกเก้าลบยี่สิบห้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม b นะครับ พอรูทได้สิบสองถูกไหมสิบสองกำลังสองได้หนึ่งสี่สี่นะครับผมเราจะได้ด้านนี้เป็นสิบสองครับเห็นไหมผมบอกแล้วจำชุดตัวเลขเนี่ย ผ่านเลยไม่ต้องมานั่งคิดนะครับผมห้าสิบสองสิบสามนี่เป็นชุดตัวเลขชุดตัวเลขหนึ่งที่ควรจำเลยนะครับผมมาบ่อยมากนะฮะ โอเคหาคอสเอคอสเอคืออะไร คอสเอข้ามฉากชิดฉากถูกไหมเราก็จะได้ชิดส่วน กับฉาก ด้านชิดเราอะไร ด้านชิดเราคือสิบสองนะครับผม สิบสองส่วนด้วยฉากก็คือสิบสามนะครับ สิบสองส่วนสิบสามนะครับผมได้เท่ากับอ่าหนึ่งนะ สิบสองส่วนสิบสามได้เท่าไหร่ท่านทั้งหลาย เออ อ่าเอาเป็นว่าติดทศนิยมไปแล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ติดเศษส่วนไปแล้วกันอืม โอเค สำหรับข้อสามนะครับผม กรณีที่เราเห็นแบบนี้ ไม่ต้องกลัวครับ แค่ย้ายข้างเฉยๆเลย อันนี้ก็จะได้เป็น คอส A เท่ากับห้าส่วนสิบสาม แค่นั้นเลย ถูกไหมถูกไหม แล้วห้าสิบส่วนสิบสามจำได้ไหมห้าส่วนสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบสามเราจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากหรือเปล่าถ้าสิบสามเราไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะไม่สามารถใช้ชุดตัวเลขได้นะครับถ้าสิบสามเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะสามารถใช้ชุดตัวเลขได้นะครับจากคอส A ข้ามฉากชี้ฉาก อ้าวสิบสามเป็นฉากพอดีถูกไหมเราก็จะใช้ชุดตัวเลขได้เลยไหม เราก็จะได้ห้าสิบสองสิบสามได้ทันทีนะครับ A B C เออเห็นไหมเร็วมากนะครับการจำชุดตัวเลขนี่ดีมากเลยนะลองไป search ตาม Google ดูก็ได้นะครับผมชุดตัวเลขนี่มีให้เยอะแยะมากเลยนะครับผม ต่อมาหา cosec cosec คืออะไรอันนี้คือข้ามข้ามไปนิดนึงนะครับ cosec ก็คือ ส่วนกับไซน์นะครับผม ก็คือ หนึ่งส่วนไซน์นั่นเองครับ ไซน์ เท่ากับข้ามฉากถูกไหม เราต้องการหนึ่งส่วนไซน์ก็คือ เท่ากับหนึ่งส่วนข้าม ส่วนฉาก ตีฉากขึ้นไปข้างบนเท่ากับฉาก ส่วนข้าม ได้แล้วโคเซกเอหรือ CSCA นะครับผม เราก็จะได้เป็น ฉากส่วนข้าม ด้านฉากอยู่ไหน นี่เลยตรงข้ามมุมฉากรึบได้13ถูกไหม ข้ามมุมเซตาก็คือ A เท่ากับ12นะครับผม ตามนั้น ติดเศษส่วนเอาไว้นะครับผม นี่เลย จบไปแล้วครับ สำหรับการ สอนตรีโกณคร่าวๆในวันนี้นะครับผม ผมก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับ สวัสดีครับ